สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะ 0840659180 จ้ะพี่จ๋าวันนี้ได้เป็นพระบูชาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พี่ขานะคะ สวยงามมากพี่นะ หนูวัดหน้าตักให้ดูนะพี่หน้าตักอยู่ประมาณ6นิ้วนะพี่นะ หน้าตัก6นิ้วส่วนสูงประมาณ8นิ้วนะพี่นะนะคะ พี่สวยงามมากพี่ขาตรงนี้จะมีแผ่นทองอยู่1แผ่นนะพี่นะนะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขานะคะ เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่วัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะนะคะ พี่ดูความเก่าขององค์พระนะพี่นะนะคะ อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ขานะคะ ตามภาพนะพี่นะ ถ้าเกิดสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะ พี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์พี่ 0840659180 จ้ะอันนี้คือใต้ฐานนะพี่นะนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่รายการนี้หนูเปิดไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะพี่นะเป็นพระบูชาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีจะพี่จ๋านะคะ ตามภาพนะพี่นะนะคะ กว้าง6สูง8นะพี่นะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีพี่เป็นพระบูชานะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะเดี๋ยวให้ดูหน้าอีกทีนะพี่นะนะคะ มีแผ่นก็มีรอยจานนะพี่นะหรือยันนะพี่นะนะคะ แผ่นทองนะคะ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์พี่นะ 0840659180 จ้ะพระบูชาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะ 1,500 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ องค์เล็กต่อจ้ะพี่ องค์เล็กประเดิมนี่เป็นเสื้อยันจ้ะพี่นะคะเป็นเสื้อยันของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะเป็นให้ดูก่อน เป็นเสื้อยันพี่นะคะเก่าๆพี่ตามภาพจ้ะ เป็นของหลวงพ่อคงนะพี่นะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่เห็นไหมนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่นะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ ชัดเจนนะพี่นะสวยงามมากแล้วก็ข้างๆพี่ขาจะมีเชือกมัด2จุดพี่ จะมีเชือกมัด2จุดนะพี่นะเป็นเสื้อนะพี่นะเป็นเสื้อจะพี่จ๋านะคะ ถ้าเกิดสนใจแล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่อะไรนะอันนี้หนูให้ดูคร่าวๆก่อนนะพี่นะอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเลยจ้ะพี่อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะพี่นะ เขียนมาเหมือนกันจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากพี่นะคะ850 800 บาทจ้ะพี่จ๋าตัวละ800นะปลายทาง50 บาทพร้อมโอนทางร้านบริการจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะพี่นะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่800 บาทจ้ะนะคะมีตาปั๊มนะพี่นะเห็นลางๆพี่นะจะมีตาปั๊มจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะเป็นเสื้อยันนะพี่นะเป็นเสื้อยันพี่จ๋า800 บาทพี่800 บาทปลายทาง50 บาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่นะคะ โอเคนะคะมาจ้ะพี่องค์ต่อไป อันนี้จะเป็นพระกุมั้งคะพี่นะคะแต่ไม่ทราบว่าเป็นชินสีหรือว่าอะไรนะพี่นะพี่จ๋า700 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมพี่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ รู้สึกว่าจะเป็น3องค์ติดกันนะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นแผ่นทองอย่างจ้ะพี่นะคะ จะมีตะกรุดติดทั้งหน้าทั้งหลังไอ้ทั้งหน้าทั้งข้างนะพี่นะเนี่ยค่ะ องค์นี้สวยงามมากพี่700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋าเบี้ยแก้ หน่วงๆนะพี่นะหน่วงๆ700 บาทจ้ะ เป็นเบี้ยแก้เก่าเชือกถักพี่นะอันนี้หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างพี่นะคะอันนี้แต่เก่ามากพี่ เก่าจริงๆพี่เก่าจริงสวยงามมากพี่นะคะ700 บาทพี่นะคะ สำหรับเบี้ยแก้เก่าๆนะพี่นะตามภาพนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ รายการนี้ขอไปที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพี่สวยงามมากนะพี่นะหน้าตักจะอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วพี่ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วจ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่นะรายการนี้ขอไว้ที่800 บาทพี่นะคะ เป็น สำหรับตั้งบนโต๊ะทำงานหรือหิ้งพระหรือหน้ารถแล้วแต่คนศรัทธาพี่นะตั้งได้หมดจ้ะพี่นะคะ800 บาทจ้ะพี่นะคะหน้ากว้าง3นะพี่นะส่วนสูงอยู่ที่4พี่นะคะเป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่นะคะตามภาพพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจนะพี่จ๋าไม่มีความมั่นใจนะไม่มั่นใจที่ว่าแม่ค้าไปไวดูไม่ทันพี่ add ไลน์นะพี่นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่0840659180จ้ะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าขนาดหน้าตักอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วนะพี่จ๋าส่วนสูงประมาณ4 นิ้วพี่จ๋านะคะ สวยงามมากพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระบูชาหลวงพ่อทวดรายการนี้จ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นลาหูเป็นหนุมานพ่อกลวยพี่น่าจะทำมาจากกาลาพี่นะหน้าหลังจะเป็นยันตุ๊กตาพี่600 บาทจ้ะ เขาบอกว่าทำมาจากกาลาพี่นะด้านหน้าจะเป็นหนุมานถือธงหรือถือมีดไม่มั่นใจพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันตุ๊กตาพี่ขานะคะเริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะ600 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อคงวังสับปะรดพี่นะคะ เป็นหนังเสือนะพี่นะแล้วก็จะมีตะกรุดหนึ่งดอกด้านในจะมีตะกรุดหนึ่งดอกพี่ไอ้ฝั่งที่ว่าม้วนตะกรุดเป็นหนังเสือนะพี่นะฝั่งนี้เขาจะเอาขนออกมาจ้ะพี่นะคะ1,000 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทนะพี่นะภาพไม่ชัดพี่ลายจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อคงวังสับปะรดจ้ะพี่จ๋านานาจะมีมาทีนะพี่ขาท่านใดสนใจยังไงนะพี่นะนิมนต์เช่าได้นะพี่ขาราคา 1,000 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ0840659180จ้ะนะคะ 1,000 บาทพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่จะเป็นตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อคงวังสับปะรดนะพี่นะ 1,000 บาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่ขาจะเป็นตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ 600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นตะกรุดคุ้มข้างของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะพี่นะ ตามภาพพี่นะคะส่วนตัวแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้ความยาวก็ประมาณนิ้วกลางนะพี่นะหรือนิ้วชี้จ้ะพี่ ประมาณนิ้วกลางนะพี่นะเนี่ยค่ะ600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่ความยาวก็ประมาณนิ้วกลางเหมือนกันพี่ดอกนี้700 บาทจ้ะ ดอกนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะตามภาพพี่นะคะเป็นตะกรุดเก่าๆพี่เป็นตะกรุดเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะนะคะพี่ดูสภาพความเก่าของตะกรุดนะพี่นะนะคะรายการนี้700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาไม่รู้ที่นะอันนี้ให้ในราคา600 บาทพี่นะคะ ไม่มันน่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมค่ะพี่นะคะ น่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะพี่นะรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทพี่นะคะพร้อมกรอบพลาสติกมีห่วง2ห่วงนะพี่นะ พร้อมกรอบพลาสติกมีห่วง2ห่วงพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่ขาจะเป็นมีดนะเป็นมีดพระขันนะพี่นะจะเป็นทรงพระขันความยาวของมีดประมาณ5 ครึ่งนะพี่นะความยาว รวมปลอกรวมด้ามนะพี่นะ5 ครึ่งอันนี้หนูขอพูดนะไม่ใช่งานนะพี่นะ ไม่ใช่งานพี่นะคะ เล่มนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นทรงเป็นมีดพระขันนะพี่นะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมหรือว่าอีกบางคนเขาจะเรียกกิจนะพี่นะนะคะ800 บาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะความยาวประมาณ5 ครึ่งนะพี่นะนะคะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะพี่จ๋านะคะรอยยันอักขระชัดเจนนะพี่นะรายการนี้800 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันพี่จ๋าเป็นหนุมานนะพี่นะ เป็นด้านบนจะเป็นท้าวเวสขออภัยพี่จ๋าด้านบนจะเป็นท้าวเวสนะพี่เป็นงาแกะนะ ด้านบนเป็นท้าวเวสเป็นงาแกะนะพี่นะหนูได้มาสภาพนี้หนูขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาถ้าไม่มั่นใจยังไงนะพี่นะพี่ add ไลน์หาหนูพี่ 0840659180 จ้ะพี่จ๋าเล่มนี้หนูให้ในราคาแบ่งปันนะเดี๋ยวนะวัดความยาวให้ก่อน ประมาณ3 ครึ่งพี่ประมาณ3 ครึ่งนะ ด้านบนเป็นงาแกะเป็นท้าวเวสพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะ สภาพด้านในพี่นะคะนะคะ พี่จ๋าให้ในราคา 1,300 บาทจ้ะ เล่มนี้ให้ในราคา 1,300 บาทจ้ะพี่จ๋ามีเล่มเดียวนะพี่นะเป็นมีดจะเป็นทรงปลายแหลมนะพี่อยู่ที่ประมาณ3 นิ้วครึ่งนะพี่นะนะคะ พี่ดูมีดรอยจานอักขระชัดเจนนะพี่นะนะคะให้ในราคา 1,300 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,300 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมพี่ 0840659180 จ้ะ เป็นท้าวเวสนะพี่นะแกะเป็นงาแกะนะพี่นะนะคะ 1,300 บาทพี่เล่มนี้ความยาวประมาณ3 นิ้วครึ่งนะพี่นะตามสภาพเลยนะพี่นะ 1,300 บาทจ้ะส่วนที่เป็นหลวงปู่สุขเนื้อเมกสิทธิ์พี่600 บาทจ้ะนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานนะพี่นะด้านหลังจะมีรอยจานเป็นหลวงปู่สุขนะพี่นะเป็นหลวงปู่สุขเนื้อเมกสิทธิ์พี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญจอบหลวงพ่อเงินพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยพี่600 บาทจ้ะ อยู่ในกรอบอย่างนี้นะคะพี่ขายตามสภาพที่ได้มานะคะพี่ส่วนตัวแม่ค้าเหมามานะพี่น่าจะเป็นพระเหมาพระเหมามานะพี่นะพระเหมาตามบ้านนะหนูขายตามสภาพที่หนูเหมามาได้นะคะพี่หนูขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาทีหลังนะถือว่าแจ้งให้พี่ๆทราบกันใน คลิปนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยหลังยันนะพี่นะ600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นปูดูพี่อันนี้700 บาทนะพี่นะด้านตัวองค์พระจะเป็นทองคำนะพี่นะแต่ไม่ใช่ทองจริงนะพี่นะขายตามสภาพที่ได้มาเช่นกันจ้ะ รายการนี้700 บาทจ้ะพี่ขออภัยนะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะสภาพเก่าๆพี่สวยงามมากพี่600 บาทจ้ะ ซุ้มกอพี่ซุ้มกอไอ้พระรอดไหมพระรอดขออภัยจ้ะ600 บาทเช่นกันจ้ะพี่องค์นี้นะสวยงามมากพี่ พระกิ่งเนื้อเมกะพัดพี่ลงรักหน่อยๆนะพี่600 บาทจ้ะพี่ขาใต้ฐานมีรอยจานนะ ใต้ฐานมีรอยจานพี่นะคะเป็นพระกิ่งเนื้อเมกะพัดนะพี่นะนะคะองค์ดำๆพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ600 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาปู่ทิมพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะตอกเลข3พี่นะเนี่ยค่ะ สภาพเก่าๆพี่สวยๆนะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่เป็นฉลุนะ700 บาทพี่ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อคงนะพี่นะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะพี่จ๋ารายการนี้700 บาทพี่นะคะฉลุครับพี่นะคะมีพศบอกนะ2484พี่นะคะ700 บาทพี่สำหรับรายการนี้นะส่วนรายการนี้เป็นพระท่าพระร่วงพี่พระร่วงนะพระร่วงนี่ขอไว้ที่700 บาทพี่เป็นรางปืนนะ เป็นพระร่วงรางปืนนะพี่นะ700 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังด้านหลังจะเป็นยันอย่างจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อจงพี่จ๋าหลวงพ่อจงนะนะคะ วัดต่างนอกเขียนว่ากันภัยพี่เขียนว่ากันภัยนะ500 บาทพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่หลวงพ่อแดงพี่จ๋าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะคะพศ2503พี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมคะพี่หลวงพ่อแดงเนี่ยอายุ82 ปีนะพี่นะ500 บาทจ้ะ ปูไข่พี่ปูไข่วัดเชิงเลนพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะ0840659180จ้ะหลวงพ่อทวดฉลุจับขอบนะพี่นะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเหรียญเก่าๆสวยๆนะพี่นะนะคะตามภาพไปจ้ะพี่ปูเอี่ยมพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญปูเอี่ยมนะพี่นะนะคะสวยงามมากพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพระมเหสวนพี่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่จับขอบนะ จับขอบเก่าๆจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้จะเป็นเนื้อชินหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่นะนะคะแต่เป็นพระกุนะพี่นะเป็นพระกุแต่เป็นเนื้อชินนะพี่นะนะคะสวยงามมากพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพระท่ากระดานพี่งวงช้างนะอันนี้จะเป็นพิมพ์งวงช้างนะพี่800 บาทนะพี่นะหายากนะนะคะพี่เป็นเนื้อสนิมแดงนะพี่นะเป็นเนื้อสนิมแดงค่ะพี่ขาเขาเรียกว่าพิมพ์งวงช้างนะพี่นะนะคะ จะมีแผ่นอาจจะมีลงทองหน่อยๆนะพี่นะนะคะ ถ้าเกิดพี่ท่านใดสนใจยังไงและมั่นใจและไม่มั่นใจนะพี่หรือแม่ค้าไปไวตามไม่ทันนะพี่ไลน์หาหนูค่ะพี่ขาหรือโทรมาได้นะพี่ขา 0840659180 นะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระท่ากระดานพิมพ์งวงช้างนะพี่นะหายากนะ800 บาทจ้ะ สมเด็จพี่ได้มา2องค์นะพี่อันนี้คือองค์ที่1นะพี่นะนะคะเป็นสมเด็จถักลวดด้านในนะพี่นะขอไว้ที่700 บาทพี่นะคะมีลวดด้านในพี่นะคะอันนี้คือองค์ที่1นะพี่นะนะคะพี่ดูความเก่านะทั้งองค์พระทั้งกรอบพลาสติกนะพี่เก่าพอๆกันพี่จ๋านะคะ700 บาทจ้ะองค์ที่1จ้ะองค์ที่2ค่ะพี่ขาสวยงามไม่แพ้องค์ที่1 700 บาทเท่ากันจ้ะพี่คุณลูกค้าจะปิดองค์ที่1องค์ที่2จะปิดทั้ง2องค์นะคะแม่ค้ายินดีให้บริการจ้านะคะ700 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าสำหรับองค์ที่2พี่สวยงามมากพี่นะคะ700 บาทจ้า พักเขาเรียกอะไรนะ ขุนแผน ค่ะพี่ขุนแผนนะไผ่ผาซีกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่นะนะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ผิวมันๆจ้ะพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะ500 บาทนะส่วนรายการจะเป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้า ปิดตาปูไข่วัดเชิงเลนพี่500 บาทจ้ะนะคะ หลังยันนะพี่นะนะคะ ส่วนรายการนี้ปิดตาเก่าไม่ทราบที่พี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปิดตาเก่าไม่รู้ที่นะพี่นะส่วนรายการนี้เป็นเต่าพี่ไม่ทราบหลวงพ่อ500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะพี่นะ500 บาทจ้ะพี่ หลวงพ่อเงินจ้ะพี่วัดบางคลานองค์นี้สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ องค์นี้สวยงามจริงๆพี่นะคะตามภาพนะพี่นะ500 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทไม่ทราบพิมพ์นะ ไม่ทราบว่าพิมพ์นิยมหรือว่าพิมพ์ขี้ตานะพี่นะถ้าพูดผิดประการใดก็ต้องกราบขออภัยนะพี่นะนะคะพี่ องค์นี้สวยงามมากพี่500 บาทจ้ะ งบน้ำอ้อยพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อเนียมพี่พิมพ์สองหน้า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะโอเคนะคะพี่ๆท่านใดค่ะสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์พี่นะ 0840659180จ้ะรบกวนคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ทั้งหลายนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า